สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในช่อง Suksipsaam นะคะ เที่ยวบ้านน้องๆ อี พี ที่ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง นะคะ บ้านขาวดำนะคะ มีน้องๆส่งกันมาเยอะมาก พี่ปอก็เลยเอามาทำเป็น ห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเราไปดูหลังแรกกันเลยดีกว่า พี่ปอขออภัยด้วยนะคะ หลังเนี้ย พี่ปอเข้าไปดูแล้ว แล้วพี่ปอจะทำคลิปแล้วคราวเนี้ยเข้าไม่ได้ค่ะ มีหลายหลังเลยนะที่เข้ารอบแรกได้ เข้ารอบสองไม่ได้ เออ ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านของน้องนิชานะคะ เออ ตอนที่พี่ปอเข้าไปดูเล่นๆน่ะ เข้าได้นะ น่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเข้าได้อีกพี่ปอจะมาทำคลิปเพิ่มให้นะคะ ไป เราไปดูหลังที่สองกันดีกว่านะจ๊ะทุกคน หลังที่สองนี้ก็จะเป็น เอ่อ บ้านของใครเอ่ย หลังที่สองจะเป็นของน้องเน็กใช่ไหม อ่า เป็นบ้านขาวดำ จะบอกว่าน่ารักมากเลยนะหลังเนี้ย คือเป็นสไตล์ที่แบบสวยแปลก อืม นี่ น้องตกแต่งดีมากเลยนะ ก็คือมันจะไม่ได้แบบว่าเยอะเกินไป แต่ก็น่ารักนะ นี่เห็นปะ ลงตัวทุกอย่างเลย บ้านแบบเนี้ยไม่ค่อยมีคนสร้างเลย พี่ปอไม่เคยเห็นเลยข้างหน้าที่มันแบบ เออ มันทึบๆใช่ไหม นี่มีห้องน้ำ ตรงนี้เป็นห้องแบบว่าแต่งตัวก็สวยดีนะ แต่งอีกนิดนึง โอ้โห บ้านหลังนี้จะเป็น จะเป็นอะไรที่แบบสวยมาก นี่ ลองเอาไปทำกันดูก็ได้นะ มา บ้านแปลกหลังที่สองทุกคน แปลกแต่ว่าสวยนะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างในคือแบบ เฮ้ย คิดได้ยังไงอะ ทำเลเนี่ยพี่ปอบอกว่าเลยน่ารักมาก สรัญญานะคะ หนูชื่อฟ้าค่ะ อืม บ้านหลังเนี้ยมันอยู่ตรง เอ่อ ข้างๆบ้านผู้หญิงใช่ไหม แล้วเอ้ย ทำเลตรงนี้กำลังอยากจะสร้างอยู่พอดีเลยอะ โอ้ยน่ารักดูดิ พี่ปอเคยสร้างหลังหนึ่งแล้วนะ หายไปแล้ว เดี๋ยวสร้างใหม่ คืออยากได้ทำเลตรงนี้มากเลยอะ เอ้ย น้องสร้างแล้วแบบ อยากสร้างขึ้นมาทันทีเลยอะ นี่ดูดิ อุ้ย <laughs> เห็นอะไรไหมตะกี้ เห็นอะไรหรือเปล่า เห็นข้างบ้านด้วยทุกคน น่ะ น่ะ ละครสั้นต้องมาแล้วล่ะทุกคนนี่ ละครสั้นเรื่องอะไรให้ทาย ไม่บอกหรอก <laughs> เฮ้ย ดูดิ วิวดีโคตร วิวดีมาก โอ้โห วิวดีสุดๆ ชอบ ชอบ ชอบมาก ไป เดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปกันดีกว่า อันนี้ก็บ้านทรงแปลก เฮ้ย วันนี้ทำไมมีแต่บ้านทรงแปลก แต่ข้างในคือแต่งกันดีมากเลยนะ หลังนี้นะคะจะเป็นของน้องโบวี่ เอฟ ซี พี่ปอค่ะ โอ้โห ถามจริง มีต่อท้ายด้วยเหรอเนี่ย <laughs> น่ารักนะ นี่ เห็นปะ แต่งดีนะเนี่ย แค่ตัวบ้านพี่ปอว่าก็ ถ้าเกิดว่าคนเพิ่งสร้างนี่คือแบบก็ยากอยู่นะ โอ้โห เดี๋ยวนี้เขาไปไกลกันขนาดนี้เลยเหรอ ดูบันไดซะก่อน ทำอะไรอ่ะ สองชั้นเหรอ <laughs> พยายามแกะอยู่ บันไดสองชั้นหรือเปล่า หรือเปล่า น่าจะใช่ไหม เอ้ย สวยสวย นักแกะอย่างเรา ต้องแกะงานแล้วสิ มา นี่อะไร ช่องที่เราชอบ ช่องพี่ปอกับช่องพี่แป้ง อุ๊ย ปอปลาเหมือนกันเลย <laughs> นี่อะไร ห้องน้ำ น่ารักตะมุตะมิ อ่า มีเปียโนด้วย เปียโนมันมีสองสี เอามาซ้อนกันหรือเปล่า หรือเปล่า <laughs> พยายามจะจับ จับถูกอยู่นะ ไม่ได้จับผิดนะ จับถูกใช่ไหม เอามันมาซ้อนกันหรือเปล่า มันจะได้เป็นสีขาวกับดำใช่ไหม ไม่รู้นะ เดาเอา <laughs> แล้วนั่นอะไร สระว่ายน้ำ อืม สวยสวย มา เรามาดูหลังต่อไปกันดีกว่านะคะทุกคน หลังนี้พี่ปอจะบอกว่า น่ารัก ดูข้างนอกคือแบบ เออ น่ารัก อันนี้ของอะไร ของน้องน้ำ น้องน้ำ ก็บอกมารายละเอียดพี่ปอก็มาถูกดีมากเลยค่ะ คือจะบอกว่าหลังเนี้ย คือแบบ มันเกินความคาดหมายไปมากเลยอะทุกคน คือเราดูบ้านแล้วก็ ก็ว่าสวยแล้วใช่ปะ แต่เรามาดูข้างในการทำห้องของน้องเขาอะ เฮ้ย แปลกมากเลยอะทุกคน ดูดิ อ่ะ เข้ามาใช่ปะ เป็นห้องครัว อ่ะ ดูดิ ห้องครัวดูดิ เนี่ย ห้องครัว เสร็จแล้วเดินมา เราจะเจอห้องอะไร ห้องน้ำ นั่นน่ะดิ คือมันจะเหมือนบ้านคนเกินไปแล้วนะคะทุกคน จริงๆ เนี่ย เอาไปสร้างบ้านได้เลยนะ เป็นห้อง เนี่ยห้องอะไร ห้องนั่งเล่น แล้วก็มาห้องน้ำห้องครัว นี่ก็เป็นห้องนอน โอ้โห ทำดีมาก ดีมากอะ ชอบนะ ชอบนะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำข้างๆใช่ไหม โอ้ย หลังเล็กๆ แต่ทำแบบ ทำสวยอ่ะทุกคน ดูดิ อันนี้อะไร น่าจะเป็นโรงจอดรถหรือไม่ก็น้องอาจจะทำเป็นอะไรสักอย่างแต่ยังไม่เสร็จ อันนี้น้องเขาก็ทำอีกข้างๆกันอ่ะ โอ้ ดูดิ อยากให้ดูการทำห้องเขามากเลยอ่ะ คือแบบพี่ปอเป็นคนทำห้องแบบนี้ไม่เป็นไงทุกคน <laughs> ลำบากกับคนทำไม่เป็นมากเลยอ่ะ อิจฉามากเลย อันนี้อาจจะเป็นห้องคนใช้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นห้องแบบข้างนอกออกมาอีกอ่ะ เฮ้ย เขาทำบ้านดีมากเลยนะ สร้างบ้านดีมากเลยอ่ะทุกคน อ่ะ ชมเลยอ่ะ ให้ไปเลย ห้าดาว ไป ดูหลังนี้ หลังนี้พี่ปอว่านะ คือสวยอ่ะ เออ ทำไมมีแต่คนส่งสวยๆมาเนี่ย ฮะ ถามจริง ใช่ อี้เฟย โอ้โห ชื่อจีนด้วย ลูกครึ่งใช่ไหม ไทยจีนหรือเปล่า อื้อหือ พี่ปอไม่น่าถามไทยฝรั่งมั้ง <laughs> ไปเราไปดูข้างในดีกว่า เป็นบ้านกระจกทุกคน เป็นบ้านกระจก และพี่ปอเป็นคนที่ชอบบ้านกระจกมาก อื้อหือ สุดยอด เป็นขาวดำกระจกด้วย อ่ะ ขาวดำแล้วก็เป็นกระจก โอ้โห คิดได้ไงเนี่ย ทำดีมากเลยนะ โอ้โห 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 อยู่นั่นแหละพี่ปอ <laughs> คือแบบ โอ้ย สวยเกิน เกินห้ามใจ วันนี้ทำไมมีแต่คนส่งบ้านสวยๆมาไม่เข้าใจ พอบอกว่าเป็นขาวดำทุกคนก็จะแบบตั้งใจที่จะส่งบ้านขาวกับดำมา แล้วทุกหลังคือแบบดูดีมากเลยอ่ะ โอ้โห ดูดิ มีสบงสบู่ โอ้โห เหมือนอะไรไปขนาดนี้ แล้วมุมดีมากเลยนะ ส่องแบบรอบเลยอ่ะ เฮ้ย มีบ้านถ้าเป็นสร้างแบบเป็นกระจกแบบนี้เราจะรู้สึกยังไงบ้างนะ ห้ามเผลอเลยนะ ห้ามเผลอแก้ผ้าเลยนะทุกคน แต่มันคงจะแบบดูเดี๋ยวมองได้ทั่วเลยอะ อ่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นบ้านขาวดำ มีชมพูนิดๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านของน้องซากุระจังนะคะ อ่า ซากุระจังเนี่ยพี่ปอจะบอกว่ามีคนตั้งชื่อนี้เยอะมากเลยนะคะทุกคน เออ มีคนตั้งชื่อนี้เยอะมาก แล้วก็ส่งมาให้พี่ปอ พี่ปอเห็นแล้วแบบเฮ้ย เหมือนจะคนเดียวกันแต่ไม่ใช่นะคะทุกคน เออ <laughs> อันนี้เป็นบ้านที่พี่ปอเคยแจกไปแล้ว แต่น้องเอามาตกแต่งใหม่ เอามาทำใหม่ คือแบบลืมบ้านหลังเก่าที่พี่ปอเคยแจกไปเลย โอ้โห น้องทำจน จนแบบดีไปเลยอ่ะ เออ สวยเลยอ่ะ สวยจนลืมหลังเก่าไปเลยใช่ไหม นี่ข้างนอกนั่งชิวๆ สวยนะ เออ ทำดีมากเลยอ่ะ เชื่อป่ะ พี่ปอลืมบ้านหลังนี้ไปแล้วนะ เพราะเห็นของน้อง อุ๊ย น่ารักอ่ะ ขอยืมทำละครสั้นหน่อยนะ <laughs> ยืมกันตรงนี้เลยทีเดียว เผื่อมีบ้าน เผื่อมีละครสั้นหลังนี้ไง เราขี้เกียจทำใหม่อะไรเงี้ย ดูดิ เห็นป่ะ เออ บันดงบันไดนี่คือแบบว่าพี่ปอบิวไว้ให้แล้วใช่ไหม เออ แล้วน้องก็มาตกแต่งคือแบบ เฮ้ย ตกแต่งดีมากอะ อะ ตกแต่งดีมาก สวยเกิน ดูดิ ห้องน้ำยังน่ารักเลยอะ เห็นไหม นี่ดูห้องมีกี่ห้อง อันนี้ห้องน้ำ อันนี้น่าจะเป็นห้องนอนหรือเปล่า ห้องนอนหรือเปล่า เอ้ย ห้องนอน ขาวดำ โอ้โห สวยเลยค่ะทุกคน หมดยัง <laughs> อันนี้ไม่น่าใช่แล้ว ไม่น่าใช่ อันนี้จะเป็นห้องพักได้เปล่าวะ หอพักอะไรอย่างงี้ป่ะ ห้องพัก เออ ก็ได้อยู่นะ เออ บ้านพี่กับน้องก็ได้แบบครอบครัวใหญ่อะ ตระกูลใหญ่มาก ใช่ไหม นี่ ออกไปข้างนอกชมวิว โอ้โห นั่งกันเลยสามคน น่ารักน่ารัก เก่งมากเลยนะคะ ซากุระจัง อืม ดูสิ พิมพ์ชื่อเล่นมาให้พี่ปอด้วยก็ดีนะ <laughs> จะได้รู้ว่าซากุระต้นไหนอะไรเงี้ย ต้นมิ้วค่ะ อืม ชื่อต้นปอค่ะ หรือชื่ออะไร อะไรอย่างเงี้ย ชื่อน้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เออ ไป เดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปนะคะ นี่ หลังนี้จะบอกว่าน่ารักมากเลยอะ จริงๆ อี พี เนี้ยเป็นบ้านสวยบอกต่อได้เลยนะ เพราะว่าสวยทุกหลังเลยจริงแค่ทรงบ้านก็แบบโอ้โห เล็กๆแต่น่ารักดูดิทุกคน ชื่อว่าน้องเบลล่านะ ทำถูกหลักเป๊ะเป๊ะเป๊ะ โอ้โห เว้นวรรคให้พี่ปอบอกชื่อบ้านชื่อตัวเองแล้วก็สถานที่มาด้วย โอ้โห รักเลย รักมากเลยค่ะ นี่ บ้านคือแบบ น้องสร้างดีมากเลยอะทุกคน ถ้าสร้างหลังนี้ดีขนาดนี้นะ พี่ปอว่าน้องมีสิบหลังก็คือสวยสิบหลังแน่นอน นี่เห็นปะ เพราะว่าเราจะรู้ทางแล้วว่าเฮ้ยเราสร้างแบบนี้สวยน้องก็จะสร้างสวยขึ้นไปอีกอะ เห็นไหม ก็จะจัดวางนู่นนี่นั่น เป็นระเบียบเรียบร้อย โอ้โห ห้องครัวน่ารักมากทุกคน โอ้ย เอาอันนี้มาเป็นที่วางถ้วยจาน โอ้โห น่ารักเนาะ ดูเด็กของเต็มตู้เย็นเลย โอ้ย เนื้อไก่สีชมพูจ้า สดๆเลยอะ มีเนื้อหมูด้วย อื้อหือ และนี่ก็คือโซนห้องนอนนะจ๊ะทุกคน จัดดีมาก โอ้โห ไม่รู้จะชมว่าอะไรคือแบบ มันสวยเกินไปหน่อยไหม สวยเกินไปหน่อยไหม จัดพื้นที่ได้ดีมากเลยนะ ดูดิ อันนี้อะไรห้องน้ำ อันนี้อะไรสีชมพูเนี่ยบอกพี่ปอหน่อยดี พี่ปอนอนคิดทั้งคืนเลย มันคือที่ฉี่แมวหรือเปล่า อันนี้คืออะไรอ่ะ เนี่ยซากุระตรงเนี้ยมันคืออะไรอ่ะ พิมพ์มาบอกด้วย ฉี่แมวหรือเปล่า ให้ที่ให้แมวฉี่หรือเปล่า เอ้ยน่ารักดูดิ วนไปวนมาอยู่เนี่ยเพราะอะไร มันน่ารักไงค่ะทุกคน สร้างเก่งมาก ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ครั้งหน้าส่งมาอีกนะ สวยจัง มา อันนี้ก็เป็นของน้องอะไรเอ่ย คือความคิดของน้องพี่ปอว่านะ มันน่ารักนะ สไตล์บ้านอะของน้องซากุระมุกมันตึง <laughs> คืออะไร คืออะไร อ่ะ แค่ชื่อช่องก็กินขาดแล้วนะจ๊ะทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปดูบ้านน้องเขาซิเขาทำอะไรบ้าง ดูข้างนอกแล้วมันน่ารักมากเลยนะ โอ้ แต่ข้างในอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ มา ข้างในก็จะมีที่นั่งเล่นที่ดูทีวีมั้งตรงนั้นแล้วก็เป็นห้องนอนห้องครัวจริงๆหลังเนี้ยน้องจัดตกแต่งของวางอีกนิดนึงนะจะสวยมากเพราะบ้านอะโครงสร้างมันสวยอยู่แล้วนะเออขาดการตกแต่งอีกนิดนึงหลังเนี้ยจะสวยมากเลยนะคะพยายามต่อไปนะคะซากุระมันมันอะไรมันตึมๆอะไรสักอย่าง <laughs> โอเคค่ะน่ารักมากเลยทุกคนแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ที่ ห้าสิบเก้าจุดสอง นะ อี พี สุดท้ายและสำหรับบ้านขาวดำนะจ๊ะไป